ผู้ป่วยหมดสติไม่รู้สึกตัว
610
ศูนย์อยู่ระหว่างได้รับที่หมายตรวจสอบผู้ป่วยใกล้เคียงด้านหลังที่ว่าการอำเภอหมดสติ
พี่ตู่
หมดสติ
ไม่รู้สึกตัวติด726
ด้านหน้าขอทางด้วยนะครับตรวจสอบผู้ป่วยหมดสตินะครับ เบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายหน่อยครับพี่มีผู้ป่วยหมดสติครับ เบี่ยงขวาอีกนิดครับ
ตอนนี้ให้ เป็นไปแล้ว4โดส EKG ยังเป็น asystole ทำการ CPR ต่อ
601
ETX 131 มิลลิกรัม แล้วก็ทำการ normal saline 1,000 ซี loading dose
เคสเดียวกันกับ610ไหมครับ
1731
เคสเดียวกันกับ610หรือไม่ อาสาสมัครมีวสี่ใกล้เคียงด้านหน้าวัดเขาแก้วตรวจสอบว 40
เฮ้ยไป
โอ้โหเฮีย
413ว่า25ครับ
ใจ
413
413 ว25ตรวจสอบว40 10 736
ยี่ออกได้ไหมเนี่ยเส้นเนี้ย
หน้ามา
406
ออกนี่เลย
406ครั้งที่2
ไปเปล่า
อาสาสมัครมีวสี่ใกล้เคียงด้านหลังสวนสัตว์ตรวจสอบว40
โอ้ยเหี้ย สนานเลยทีนี้
บอกพวกนี้ไปตรวจสอบก่อนเลย
440 ว10
40หลังสวนสัตว์ตรวจสอบหน่อยเดี๋ยวพี่จะไปเขาแก้ว หลังสวนสัตว์ กูปิดแอร์แล้วซิ่งแล้วเนาะ
อาสาสมัครมีวสี่ใกล้เคียงด้านหลังสวนสัตว์จุดสังเกตด้านหลังสวนสัตว์ใกล้เคียงสะพาน6ตรวจสอบว40
ไอ
จากเขาแก้วที่ใดว4รถมา
พลไปรอโทรศัพท์
413เปลี่ยน ลพบุรี แจ้งในไลน์กลุ่มนี้413 25เขาแก้ว
610 21เวลานี้ครับ 10 10ในความที่หนาแน่นไปหมดเลย610จะให้เปลี่ยนถ่ายบริเวณใด
2
ใจว4
413
413ถูกต้อง
ถูกต้องเปลี่ยน
ว6ช้าๆหน่อย413ผมฟังข้อความไม่ถนัดเลยมันอู้อู้ไงไม่รู้
413 ว.25 ว.40 วัดเขาแก้วครับ
ช่วงนี้ยังไม่ว10ถูกต้องหรือไม่
ยังครับ23บิ๊กซี
17 40 41 ว10รถชนิดใดชนิดใด
รถยังติดจะกูเราอะ
Advance ว10แล้วถูกต้องไหม610 Advance ว10แล้วถูกต้องไหม Advance ว10จุดเปลี่ยนถ่าย 10 741ในข่ายทีละสถานีศูนย์รับข้อความทั้งหมดไม่ได้ ศูนย์รับข้อความกรณีว6ทั้งหมดไม่ได้เนื่องจากสัญญาณตัดกัน 10 741
ตอนหนึ่งแวะ
ฮะ
ตอนหนึ่งแวะ
ตอนหนึ่งแวะโอเคสวัสดีครับพี่
ใจด้วยไปตรวจก่อนดีกว่าไหม
พวกกันน้องไปจริง
ได้เอานั่งหน้าไปดีกว่า
เงียบเงียบลูก
ตัวเล็กไม่ต้องร้องนะลูก
ตกใจใส่หมวกกันน็อกไงไม่เป็นไร
ตกใจ อ๋อครับน้องมีแผลถลอกอะไรไหม
มีไทรอกข้อเข้าน้องบอกค่ะ
นายหนูเจ็บตรงไหนลูกไหนพี่ดูหน่อย
กระแทน
อ๋อ
เงียบเงียบ
นี่ไม่ต้องร้องนี่หน่อยครับเนาะ อายุกี่ขวบ
9
9 ขวบยายอายุเท่าไหร่ครับ
63
63ลพบุรี413
749
ลพบุรี413
413
ผู้บาดเจ็บว.8ผู้บาดเจ็บนะว.40วัดเขาแก้ว บาดเจ็บเป็นหญิงรายที่1นะครับอายุ83 ปี
เฮ้ย 63
แก้ไข63ปีมีอาการปวดหลังแผลถลอกตามร่างกายรู้สึกตัวดี
เงียบเงียบแล้ว
รายที่ 2เด็กหญิงอายุประมาณ9ขวบ มีอาการตกใจแผลถลอกตามร่างกายนำ21ที่เกิดเหตุ25รพพระนารายณ์เวลานี้
สรุปบาดเจ็บทั้งสองรายบาดเจ็บทั้งสองรายประสงค์รพถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องเปลี่ยนประสงค์รพ
เงียบเงียบลูกฟันหนูฟันมา
หญิงรายที่1 86 ปี6 แก้ไข 65 ปีถูกต้อง
ฟันนู้นฟันมา คันใหญ่ไม่ข้ามรถแล้ว
ถูกต้องเปลี่ยน
การเป็นเช่นใด
เฮ้ย
ปวดหลั
ปวดล่าง
งแผลถลอกตามร่างกาย
เงียบเงียบลูก
บาดเจ็บรายที่2
รายที่2เด็กหญิงอายุประมาณ9ปี มีแผลถลอกตามร่างกายมีอาการตกใจ
ทราบบาดเจ็บทั้งสองรายเป็น ผู้ขับขี่และซ้อนท้ายจักรยานยนต์คันเดียวกันถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องเปลี่ยนอายุ63เป็นผู้ขับขี่เด็ก9ขวบเป็นผู้ซ้อน
ทราบเพิ่มเติมจุดเกิดเหตุตกลงกันได้ยืนยันแน่ชัดถูกต้อง
ที่เกิดเหตุยาชนอะใครอ่ะ
ชนกับผู้หญิง
อ๋อ
แต่ว่า
เขาว่าไง
จุดเกิดเหตุว 40 หน้าวัดเขาแก้วลพบุรี
เคลียร์กันได้เขาตกลงกันได้ เขาตกลงกันได้
เรียนอาสาสมัครว10จุดเกิดเหตุว40วัดเขาแก้วลพบุรี ผู้บาดเจ็บทั้งสองรายรหัสใดดำเนินการจัดส่งรพ
เงียบลูกวันหมูวันหมา
จาก413ดำเนินการบาดเจ็บจำนวน2รายว40หน้าวัดเขาแก้วจักรยานยนต์กับรถจักรยานยนต์ รายที่1หญิงประมาณ63ปีมีการปวดหลังถลอกตามร่างกาย บาดเจ็บรายที่2เด็กหญิงอายุประมาณ9ปีถลอกตามร่างกายรู้สึกตัวดีทั้ง2รายเคลื่อนย้าย25รพพระนารายณ์เวลานี้ 17:51
เราตกใจแล้วลูกขวัญเอ้ยขวัญมา
ไม่ต้องตกใจแล้ว